เราได้ติดตามการประกาศภาวะฉุกเฉินนะคะที่ต่างประเทศใช่ไหมนะคะแอฟริกาเนาะที่มีการประกาศภาวะฉุกเฉินกันใช่ไหมคะเรื่องของฝีดาษลิงนี่ทางด้านของหมอยงก็ออกมาเตือนเหมือนกันนะคะเตือนฝีดาษลิงสายพันธุ์กลุ่ม2เนี่ยอาจทำให้เกิดการระบาดใหญ่ทั่วโลกนะ
อืม ใช่ค่ะ อา ค่ะ อืม
แล้วแนะนำค่ะสำหรับประเทศไทยตรวจวินิจฉัยผู้ป่วยแยกสายพันธุ์ให้รวดเร็วด้วย
อายิ่งเร็วยิ่งดีค่ะ
นะคะ ซึ่งศาสตราจารย์นายแพทย์ยงโพสต์นะคะข้อความเรื่องฝีดาษวานรสายพันธุ์ที่ต้องเฝ้าระวังโดยระบุข้อความบอกว่า เดิมทีเนี่ยการระบาดของฝีดาษวานรใน2
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาระบาดมากนอกทวีปแอฟริกาเป็นสายพันธุ์กลุ่ม
อื ม อืม
2รวมทั้งที่พบในประเทศไทยเนี่ยมากกว่า400 รายนะสายพันธุ์นี้นะไม่รุนแรงค่ะบอกว่าพบในผู้ใหญ่เพศชายส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสัมผัสจากเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะในชายรักชาย
ค่ะ อื ม
98% จึงเป็นเพศชายนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วสายพันธุ์ที่มีการระบาดในประเทศคองโกในปีนี้เนี่ยมีผู้ป่วยนับหมื่นรายแล้วก็แพร่กระจายไปหลายประเทศในทวีปแอฟริกานะคะ
ค่ะ
เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมที่อยู่ในกลุ่มที่1แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสายพันธุ์นี้เนี่ยเขาบอกว่าพบได้ทั้งในเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะชายแล้วก็หญิงด้วยแล้วก็ที่เสียชีวิตมากส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเป็นสายพันธุ์ที่มีความรุนแรงกว่าสายพันธุ์กลุ่ม2นะแล้วการติดต่อนอกจากสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดแล้วเนี่ยยังพบว่าฝอยละอองทางการหายใจก็สามารถทำให้
อืม อืม
ติดได้
ค่ะ
นะคะ และที่สำคัญเขาบอกว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ต้องเฝ้าระวังเพราะอาจจะทำให้เกิดการระบาดใหญ่ได้ทั่วโลกนะ
อืม โอ้น่ากลัวค่ะ
ใช่และสำหรับประเทศไทยทุกรายของฝีดาษวานรจะต้องมีการเฝ้าระวังตรวจวินิจฉัยได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แยกสายพันธุ์ให้ได้อย่างรวดเร็วด้วยเพื่อมาตรการการป้องกันไม่ให้แพร่กระจายของสายพันธุ์กลุ่มที่2ในประเทศไทยนะคะซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณนะคะก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วก็ออกมาเตือนให้นะหมอยงออกมาเตือนนะคะก็เฝ้าระวังกันนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม